เป็นสถานที่ที่ใฝ่ฝันอยากจะมาทั้งชีวิตเลยโอกาสนั้นมาถึงไม่รอช้าในเวลาที่ใช่สถานที่ใช่อะไรมันจะลงตัวไปหมดปิดเทอมพอดีแล้วก็มีโอกาสได้มาที่นี่แล้วจริงๆค่ะทุกคนสถานที่ตรงนี้คือศาลเจ้าพ่อตากสินมหาราชที่จังหวัดตากนั่นเองค่ะทุกเทียร่ายกให้เป็นเจ้าพ่อแห่งการเปลี่ยนแปลงเลยก็ว่าได้ใครที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงแนะนำไม่ต้องมาไหว้นะทุกคนจะบอกเลยว่าทุกครั้งที่มาขอมาไหว้จะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นทุกครั้งเลยก่อนทำงานที่บางนาก็จะไปไหว้ที่วัดหัวคูตลอดเลย
เมื่อ ค่ะ ลูก ส คน เมื่อก่อน
หรือว่าจะไปที่เขาคิชกูฏแต่วันนี้มีโอกาสได้มาที่นี่รู้สึกดีใจมากเลยค่ะทุกคนเธอลองจากศาลหลักเมืองของแต่ละคนแต่ละจังหวัดก็จะเป็นนี่แหละทุกคนที่เราเชื่อก็คือศาลเจ้าพ่อตากสินที่ไหนก็ได้นะทุกคนแต่ถ้าใครได้มาที่นี่ก็จะรู้สึกฟิลมากอ่ะคือมันใจฟูมากเลยอะทุกคนเอาบรรยากาศดีๆมาฝากให้ทุกคนได้ชมกันนะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าน้ำมนต์ไหมอ่ะมันจะเป็นโอ่งน้ำตุ่มน้ำอยู่ตรงเนี้ยทุกคนเข้าไปคือมัน เย็นสบายแบบนี้เลยค่ะทุกคนเนี่ยส่วนพี่พอดเขาก็ดีใจวิ่งเล่นอย่างสนุกสนานเหมือนเขาแบบมันเหมือนเป็นพื้นที่ปลอดภัยของเขาไปอีกแบบหนึ่งส่วนพ่อกับแม่ก็คือใจฟูอยู่แล้วอ่ะเธอมันเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมก็ไปลั่นคองลั่นกองอีกเสียงดังๆโด่งดังไปทั่วโลกเลยนะจ๊ะทุกคนแบบนี้ไม่พอค่ะลูกไม่พอพ่อจัดไปอีกค่ะทุกคนแบบนี้กันไปเลยทั้งครอบครัวเลยนะจ๊ะพี่พอดบอกว่าเสียงดังมากเราต้องดังแน่ๆพี่พอดบอก
พ่อดังขอบอก